สิ้นแล้วหลวงปู่แสงวัดโพชัยเกจิห้าแผ่นดินนครพนม คอหวยแห่ซื้อเลขพรรษาเลขอายุเกลี้ยงแผง สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวเศร้ามานำเสนอท่านอีกแล้วนะคะ บรรดาลูกศิษย์ลูกหานะคะ สุดอาลัย สิ้นพระเกจิชื่อดังห้าแผ่นดินนะคะ ของวัดดังจังหวัดนครพนมนะคะ พระเทพมงคลวัชโรดมหรือหลวงปู่แสงนะคะ จันทวังโสนะคะ ท่านสืบสายธรรมหลวงปู่เสากันตะสีโล และก็หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะคะ อดีตท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดโพชัยจังหวัดนครพนมนะคะ ได้มรณภาพอย่างสงบที่กุฏิของท่านนะคะ โดยหลวงปู่แสงนะคะ ได้มรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ที่วัดโพชัย บ้านโพนตูม หมู่สี่ ตำบลก้านเหลือง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมนะคะ ทำให้บรรดาลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่แสงจันทวังโสนะคะ หรือพระเทพมงคลวัชโรดมนะคะ พระเกจิชื่อดังนะคะ ห้าแผ่นดินเลยนะคะ อดีตเจ้าคณะตำบลก้านเหลือง อดีตเจ้าอาวาสวัดโพชัย ท่านได้มรณภาพอย่างสงบที่กุฏิของท่านเมื่อเวลา หกนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ การมรณภาพของหลวงปู่แสงนะคะ สร้างความเศร้าสลดให้แก่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่ทราบข่าวเป็นจำนวนมากนะคะ ต่างเดินทางไปกราบไหว้ศพของท่านนะคะ และก็แสดงความอาลัยกันอย่างล้นหลามเลยนะคะ ทั้งนี้นะคะ หลวงปู่แสงจันทวังโสนะคะ หรือพระเทพมงคลวัชโรดมนะคะ ท่านมีอาการอาพาธด้วยโรคชรานะคะ มีโรคประจำตัวคือโรคปอด และก็โรคระบบทางเดินหายใจนะคะ มีอาการหอบเหนื่อยอ่อนเพลียนะคะ เนื่องจากท่านชราภาพมากแล้วนะคะ และก็มรณภาพในที่สุดนะคะ โดยหลวงปู่แสงท่านมีอายุสิริรวม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีนะคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะคะ เก้าสิบเอ็ด พรรษานะคะ สำหรับประวัติของหลวงปู่แสงนะคะ ท่านมีนามเดิมว่านายแสงวงตาผานะคะ เกิดเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ นะคะ ตรงกับรัชสมัยรัชกาลที่ หก นะคะ ท่านเป็นชาวบ้านดอนโทน ตำบลก้านเหลือง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมนะคะ ต่อมาเมื่ออายุได้ สิบเก้า ปีนะคะ ท่านก็ได้บวชเณรหน้าไฟอุทิศให้คุณตาของท่านนะคะ ที่วัดสำราญจิตนะคะ ตำบลก้านเหลือง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมนะคะ มีพระครูนาครธรรมนิเทศเป็นพระอุปัชฌาย์นะคะ หลังบวชท่านอยากจะสึกนะคะ แต่เจ้าอาวาสไม่ยอมให้สึกนะคะ จึงธุดงค์ไปตามจังหวัดต่างๆนะคะ ตั้งแต่จังหวัดขอนแก่นนะคะ มุ่งสู่อำเภอบ้านไผ่แล้วก็ไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ จนถึงอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ใช้เวลาธุดงค์เจ็ดเดือนนะคะ ก่อนที่ท่านจะอุปสมบทณพัทธสีมาวัดบ้านแก้งนะคะ ตำบลเขมราช จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ มีพระครูบริหารเกษมรัตน์เป็นพระอุปัชฌาย์นะคะ โดยได้รับฉายาว่าจันทวังโสแปลว่าวงแห่งพระจันทร์ ท่านมุ่งศึกษาปริยัติธรรมจนสอบไล่ได้นักธรรมชั้นตรี โทและก็เอกตามลำดับนะคะ พร้อมศึกษาด้านวิทยาคม อักขระเลขยันต์จนมีความเชี่ยวชาญนะคะ นอกจากนี้นะคะ หลวงปู่แสงนะคะ ท่านยังเป็นผู้อย่างรู้ตรวจดวงชะตาลายมือแม่นยำยิ่งนักนะคะ ใครที่อยากดูดวงดูชะตานี่ไปให้ท่านดูนี่แม่นจริงๆนะคะ นอกจากนี้ท่านยังรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้กับชาวบ้านด้วยสมุนไพรในป่าลึกอีกด้วยนะคะ หลังเดินธุดงค์ไปหลายจังหวัดนะคะ จึงกลับมามาตุภูมิที่วัดโพชัยที่จังหวัดนครพนมนะคะ ต่อมานะคะท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโทที่พระครูอุดมรังสีดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสสืบเรื่อยมานะคะ เป็นเจ้าอาวาสวัดโพชัยตลอดมานะคะ และยังดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลก้านเหลืองในห้วงเวลานั้นด้วยนะคะ หลวงปู่แสงนะคะ ท่านสืบสายธรรมจากหลวงปู่เสากันตะสีโล และก็หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะคะ บูรพาจารย์พระป่านะคะ และยังเป็นสหธรรมิกหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโย พระเกจิชื่อดังของภาคอีสานด้วยนะคะ ที่วัดธาตุมหาชัย อำเภอปราปากจังหวัดนครพนมนะคะ หลวงปู่แสงจันทวังโสนะคะ หรือพระเทพมงคลวัชรดมนะคะ ท่านเป็นพระเกจิห้าแผ่นดินนะคะ ที่มีชีวิตที่สมถะเรียบง่ายมากนะคะ ท่านชอบรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้กับชาวบ้านด้วยสมุนไพรในป่าลึกเป็นประจำนะคะ ท่านมีความเชี่ยวชาญด้านอักขระเลขยันต์นะคะ และก็คาถาอาคมนะคะ รวมทั้งเหมือนกับอย่างรู้นะคะ หากญาติโยมคนไหนนะคะ ถ้าเป็นเพศหญิงนะคะ บอกแค่วันเกิดว่าเป็นวันจันทร์หรือวันอาทิตย์หรือวันอะไรก็ตามนะคะ ท่านก็จะสามารถร่วงรู้ได้ว่าเป็นโรคอะไรนะคะ ปวดแข้งปวดขาตรงไหนนะคะ หากท่านนะคะไปเอามือสัมผัสเพศชายนะคะ ท่านก็จะล่วงรู้ทันทีว่าทุกเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นที่ประหลาดใจให้กับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาคนที่ไปดูดวงหรือไปรักษากับท่านเป็นอย่างมากนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ ว่ากันว่านะคะ แม้หลวงปู่แสงนะคะ ท่านจะมีอายุเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าสายตาของหลวงปู่ยังดีนะคะ ชอบสนทนาสนุกสนานติดตลกไม่ถือเนื้อถือตัวนะคะ หลวงปู่เป็นคนที่ไม่ค่อยเจ็บค่อยป่วยเท่าไหร่นะคะ หลวงปู่แสงนะคะ ว่ากันว่าท่านไม่เคยนอนกลางมุ้งนะคะ แต่ว่ายุงก็ไม่กัดท่านนะคะ เป็นคนที่ไม่รู้ร้อนรู้หนาวนะคะ อากาศหนาวเพียงเท่าไหร่ท่านก็จะใส่แค่สบงห่มด้วยจีวรเท่านั้นนะคะ ปล่อยวางไม่ยึดติดกับวัตถุใดๆนะคะ ทำให้หลวงปู่เป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านนะคะ เลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมากนะคะ การที่หลวงปู่แสงมรณภาพไปทำให้บรรดาลูกศิษย์ลูกหาโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมากนะคะ ในด้านวัตถุมงคลนะคะ ลูกศิษย์ของท่านนะคะได้สร้างวัตถุมงคลขึ้นหลายรุ่นนะคะ แต่ละรุ่นล้วนมีพุทธคุณและเป็นที่เสาะแสวงหาของนักอนุรักษ์และพวกนักสะสมต่างๆนะคะ ซึ่งวัตถุมงคลรุ่นสุดท้ายก่อนปิดการสร้างนะคะ คือเหรียญรุ่นศรัทธาบารมีเนื่องในโอกาสฉลองอายุวัฒนะนะคะ มงคลของท่านคือ หนึ่งร้อยเก้า ปีนะคะ รุ่นนี้นะคะ ลำดับสมณศักดิ์ที่ท่านได้นะคะ เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะที่พระราชมงคลวัชโรดมนะคะ ล่าสุดเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นที่พระเทพมงคลวัชโรดมและหลวงปู่แสงนะคะ มรณภาพในที่สุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สิริรวมอายุ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีนะคะ เก้าสิบเอ็ด พรรษานะคะ และแน่นอนนะคะ การมรณภาพของท่านนะคะ บรรดาลูกศิษย์ลูกหานี่โศกเศร้าเสียใจมากนะคะ ในขณะที่บรรดาคอหวยนะคะ แห่ซื้อเลขพรรษาของท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขอายุเลขพรรษานี่เกลี้ยงแผงเลยนะคะ คือเลข หนึ่งหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ เก้าหนึ่ง นะคะ รวมถึงเลขที่เกี่ยวข้องกับท่านทั้งหมดนะคะ วันที่มรณะคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เวลามรณะคือ หกโมงยี่สิบนาทีนะคะ นอกจากนี้วันเดือนปีเกิดของท่านก็เกลี้ยงแผงเช่นเดียวกันนะคะ เพราะทุกคนเชื่อว่าพระเกจิชื่อดังนะคะ ซึ่งมีอายุยืนนานถึง ห้าแผ่นดินนะคะ เลขมงคลของท่านจะให้โชคนะคะ ว่าอย่างนั้นนะคะ สวัสดีค่ะ